สวัสดีครับ FC ช่องบ่าวแอ๊ดยายฝน สิพาพี่น้องมาชมงัวงามครับ งัวน่าเลี้ยงครับ แม่ลูกครับ โคมนี้ครับ เปิดไว้แค่ 55 ครับ แม่สูง 130 บวกครับ เป็นลูกเล่ตัวแม่ครับ ลูกเล่ครับ เล็บเลิบดีหมดครับ หูหนางาม แม่ท้องว่างอยู่ครับ แม่ท้องว่าง ลูกเล่แบบหนาครับ งามๆครับ ราคาเบาๆครับ 55,000 เท่านั้นครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับ ไกลๆ มีรถรับส่งครับ ลูกเล่ครับ แม่ท้องว่างอยู่ครับ แม่ท้องว่างครับ แปลกหน้าครับ แปลกหน้า ตื่นผมครับ ผมใส่หมวกครับ อุ้ย พอซื้อครับ งัวโคมนี่ครับ 55,000 เท่านั้นครับ แต่ลูกก็แปะไป 30,000 กว่าแล้วครับ นี่ครับ ลูกเล่ครับ แม่ก็สิ โอ้ย เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาครับ 55,000 เท่านั้นครับ แปลกหน้าบ่ครับ แปลกหน้าครับ ตื่นกล้องครับ งัวตัวนี้ เปิด 55,000 ครับ รับประกันทุกอย่างครับ แม่ท้องว่างครับ FC บ่าวแอ๊ดยายฝนครับ สนใจครับ 0801885110 ครับ บ่าวตึงครับ ติดต่อบ่าวตึงมาเลยครับ งัวอยู่อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญ ดีครับ โคมนี้ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังดอกครับ แม่ยังท้องว่างครับ รับประกันทุกอย่างครับ ขาทกขาถอน แม่อยากตื่นผมจักหน่อยครับ ผมใส่หมวกครับ 55,000 ครับ ด่วนครับ ด่วนครับ ราคานี้ครับ ลูกเล่ตัวแม่ครับ ลูกสิเข้า 2 ปีแล้วครับ แม่ขึ้นหลายเทื่อแล้วครับ เพิ่นบ่มีเวลาสมครับ บ่ได้สมครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงครับ เอาไปสมเอาเองครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องบ่าวแอ๊ดยายฝนไว้นำเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไปครับ งัวดีราคาเบาๆครับ จากบ่าวตึงบาร์เบอร์ครับ บ่าวตึง ผู้ถ่ายทำ 55,000 ครับ เบาๆครับ ขอบคุณครับ